ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายฟังคำดีบายส,สักสิบนาทีสะสะาเสร็จการเยริมพระกรรมฐานตอนนี้เป็นการปฏิบัติในสายสุขวิปัสสโกสหรับสายสุขเวสสโกนี้ไม่มีทิปพปุญญาไม่สามารถท่องเที่ยวในภพท้งสารได้แต่ได้ว่าบรรดาแทนพุทธบริษัทที่ได้มโนยิธิแล้ว เมย่อมสามารถไปได้ตามปัิยาใสยไม่ได้ห้ามเพราะว่าการปฏิบัติในด้นของมนโนยทิที่เรียกว่าปัญญานั่นพระพุทธเจ้าสอ,สอนเพื่อเพื่อความสงสัยที่พระองค์ทรงตัดว่าตายแล้วมีสภาพไศูสูญตายแล้วต้องเกิดไปเกิดไปอะไรบ้างเช่นเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นสัตว์ดรัจฉาด เก,กเกิดเป็นอสุรกายเกิดเป็นเปรตเ,เกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นสัมมาเวสีเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นพรหมหรือว,ว่าไปานิพพานรวงความมาสภาพการตายก็ตายไปร่างกายแต่ว่าจิตใจและทิศมาในกายไม่ได้ตายไปด้วยยังมีการเสวยสุขมีการเสวยทุกข์เป็นธรรมดา แล้วก็พระเจ้าทรงตัดไปอย่างนี้จะได้ทรง,งสอนหลักสมวิชาสามและอภิญญาหกเ <c oughs> พืพ่อบรรดาทา่านผู้บริษัทฝึกแล้วจะได้พิสูจน์ว่าตายแล้วเกิดจริงไหมคนสร้างความดีไปเกิดถึ่มาเป็นเทวดาและพรมจริงไหมคนที่มีจิตสมบริสุทธิ์จากกิเลสไปสามารถปฏิพาน์ได้จริงไหม คนนี้มีอารมณ์ชั่วตายากความเป็นคนเป็นเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตป็สุรก,กายเป็นสัตว์อีฉันจริงไหมนอกจากนั้นก็สามารถระลึกชาติได้เป็นต้นฉะนั้นบรรดาแต่นพุทธศาสนิกชนที่ได้หลักสูตรก็ปัญญาหรือคือว่าโนยิทธิแล้วก็สามารถใช้กำลังได้ไม่ห้ามในเวลานี้ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้หลักสูตรพระปัญญาคือมโนยิทธิก็ใช้เวลากำลังใจสำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกตามปกติคือเวลาให้ใจเข้าในกว้าพุทธเวลาให้ใจออกทนกว่วโถอย่างนี้ก็ได้หรือว่าถ้าต้องการจะฝึกมโนยิทธิคือหลักสูตรพระปิญญาในตอนตอน,ตอนกลางวันก็ใช้คำบรรณาวนณะมะพะทะ เวลาให้ใจเข้านึกตามมณะมะเวลาให้ใจออกนึกตามอภาทะหรือว่าถ้าบรรดาแทนพุทธบริษัทมีความประสงค์จะเจริญขั้นแค่สุขวิรสโกไม่หวังฝึกในหลักสุขปัญญานอวิชาสามถ้าบังเอิญปฏิบัติมาจากที่อืน่น มีการภาวนาแบบไหนคล่องตัวให้ภาวนาแบบนั้นไม่ต้องเปลี่ยนอย่างที่เรียกว่าภาวนาวาสัมมาหัังก็ดีลุกหนอพองหนอก็ดีหากว่าท่านต้องการจะเรียนเฉพาะสุขภิโกแล้วก็สามารถทําไดา้ตามวิธยาสัยคือภาวนาได้ตามชอบใจไม่ห้ามเว้นไว้แต่ว่าท่านจะฝึกหลักสูตรก็บปัญญาเน,นี่ยต้องภาวนาตามหลักสูตร รวมความว่าการพิจารณเพื่อภาวนา,หาใ,หนให้จิตสมาธิให้กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ไว้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเท่านี้เป็นสมาธิพอใน,นเวลาให้ใจเข้าภาวนาตามเวลาให้ใจออกภาวนาตามยาน,นี้ยังดีมาก ในก่อนที่จะภาวนาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขบรรดา,าท่านพุทธบริษัทท้งหลายตั้งใจฟังคําแนะนําและก็คิดตามไปด้วยเพื่อการปฏิบัติไปกรรมฐานทุกหมดขบรรดา,าท่านพุทธบริษัทก่อนขึ้นต้นแด่พทธเจ้าให้แผ่เมตตาไปในจัก,กรวาลทั้งหมดคิดมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่า สัตว์ก็ดีคนก็ดีในโลกนี้เราจะไม่เป็นศัตรูกับใครคิดว่าเขาทั้งหลายเป็นที่รักของเราเราจะมีความรักเราจะมีความสงสารถ้าผู้ใดมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะเพียงช่วยได้เราจะช่วยมีความสุขถ้าคิดอย่างนี้จิตใจจะเยือกเย็นอารมณ์จะเป็นสมาธิได้เร็ว หลังจากนั้นบรรดาแต่พุทธบริษัทก็คิดว่าบุคคลใดที่มีความทุกข์ในความเป็นอยู่เราไม่เกินวิสัยเราจะให้เราจะช่วยถ้าเรายังเกินวิสัยที่เราจะให้ได้เราจะช่วยได้เราก็คิดจะให้จะช่วยไว้เสมอและสร้างกำลังใจไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตน ถ้าคิดอย่างนี้อารมณ์เขาบรรดาเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นการตัดโลภะความโลภได้เป็นอย่างดีเป็นก้าวที่หนึ่งที่ท่านนนั้หลายจะเข้าถึงปฏิพานก้าวที่สองต่อไปองค์สมเด็จพระวิชิตมานทรงแนะนําให้ทุกคนส่งศินให้บริสุทธิ์ทั้งที่อยู่ที่นี่ถ้ากลับไปที่บ้านก็ตาม คิดว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราเยีมบรรพมีสินบริสุทธิ์แ้าทรงสินแปดไม่ไหวสิ่งที่มีความสําคัญก็คือสินห้าสำหรับชาวบ้านสินห้าพยายามทรงให้บริสุทธิ์ผุดผ่องให้ได้สินจะเป็นกําลังใจให้ตัดโทสะความโกรธลดน้อยไปตามลาดับและในที่สุดบรรดาเ่็นพุทธบริษัทอ,องสมเด็จพระงรงสวัสดิโชภาตัดว่า ให้ทุกคนใช้ปัญญาพิจารณาความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าคนดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีมีความดีพอยอมรับนับถือไหมถ้าบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายไม่สงสยัยในความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นตน้นคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรมร,ะธรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ไม่เคเรือบแคลงสงสัยในความดีของท่านอย่างนี้องค์สมเด็จพร,ระกว,วันบริมศาสัาสัมมา,าทัมเุทธเจ้าถือว่าเป็นหลักใหญ่คือหนึ่งคิดให้ทานคิดเมตตาสองรักษาศีลสำหรับภาวนาคิดถึงความดีขององค์สมเด็จพ,พระสัมมาทัมพุจธเจ้าพระธรรมและพระอาเดียสฆ์และขั้นสุดท้ายให้ตัดสินใจโปรง่งว่ามนุษยสโลกเทวโลกและพุทมโลก ไม่มีความสุขจริงจะต้องมีความทุกขเ์เบียดเบียนเสมอเราไม่ต้องการเราต้องการคือนิพพานตัดสินใจตามนี้เพื่อการเจริญพระรรมฐานนั้นพระเจ้าต้องการให้ทุกคนเข้าถึงนิพพานการแยกเข้าถึงนิพพานจริงจริงท่ายังไงให้ปฏิบัติให้นึกตามนี้ไข่คนไปแล้วปฏิบัติตามคือหนึ่งคิดว่าชีวิตนี้ต้องตาย การตายและมีสภาพไม่สนต้องเกิดใหม่เราจะเลือกเกิดเฉพาะที่ดีมีความสุขถ้ามีบารมีอย่างอ่อนเราจะเป็นเทวดาก่อนจะเป็นนางฟ้าก่อนคือไปสวรรค์ก่อนถ้ามีบารมีอย่างกลางใจเราจะไปเป็นพรหมถ้าหากว่าบารมีเต็มอัตราเราจะขอปานิพพานชาตินี้ ตัดสินใจว่าไปนิพพานเลยดีกว่าถ้าไปนิพพานไม่ถึงมันก็พักที่เทวาดาหรือผมการไปเทวาดาหรือผมที่ก็จะบำเพ็ญบารมีต่อที่นั่นแล้วไปนิพพานทันทีเป็นแบบการปฏิบัติตอนตอนอ้นขบรรดาแทนพุทธศาสนิกชนยึดอารมณ์โสดาบานนัญก่อนคืออารมณ์ขเบโสดาบันนั้นหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย สองยอมรับแลกถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ไม่สงสัยในความดีของท่านสทรงสินห้าบริสุทธิ์สี่จิตมีหวังพนิพพันฑ์เป็นที่ไปแน่นอนไม่หวังไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือผมอีกถ้าทรงกำลังใจได้อย่างนี้ท่านกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นบสดาบัน ถ้าเห็นว่ากําลังอามวโสดาบันยังน้อยสนหรับจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ตั้งใจไว้เพื่อเป็นพระสิกาคามีพระสิกาคามีก็ละสังโยชน์ได้สามยามวโสดาบันเหมือนกันก็คือหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายเราไม่ลืมว่าเราจะตาย ในกาลีสองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริอยสสฆ์ไม่สงสัยในความดีของท่านในกาลีสามทรงกำหนดสิบครบถ้วนกำหนดสิบก็คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกรมนี่ทางกายทางกายมีสาม ถ้าทางวาจามีสี่คือหนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดคำหยาบให้เครื่องอเตือนใจเขาบุคคลผู้รับฟังสไม่พูดวาจาส่อเสียดยุโยงส่งเสริมให้เขาแตกราวกันและก็สี่ไม่พูดวาจาที่ไม่มีประโยชน์สำหรับด้านกำลังใจ ใจไม่คิดว่าอย่าอยากได้ทรัพย์สมบัติเขาคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบทำถ้าเขาไม่ให้ด้วยความเต็มใจเราจะไม่ถือเอาข้อที่สองจะไม่มีการพยาบามคือไม่จอล้างจองฝผลงไข่ความโกรธอาจจะยังมีอยู่แต่ไม่อาฆา,าตมาดร้ไข่ข้อที่สี่ทำความเห็นให้ถูก ความเห็นก็มีว่ายอมไม่ลืมความตายยอมรับนักถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์อริยสงฆทรงสินห้าและกรรมบทสิครบท่วนอย่างนี้ที่มีความเห็นถูกและก็มีจิตหวังปฏิพัน์เป็นที่ไปถ้าทรงกำลังใจได้อย่างนี้ที่ว่าเป็นพระสิกธาคามีเห็นไในวิสุทธินัคท่านบอกว่าบุคคลใด ถ้าเป็นประโดดาบัญก็ดีเป็นพระสิกขาคามีก็ดีในที่น,นั่งใดในที่นั่งนั้นให้ทําใจถึงพระาราหันทันทีอารมณ์ที่ของท่านจะถึงพระารานก็คือว่าให้ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงเมื่อโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายไม่มีการทรงตัว มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการเปลี่ยนแปลงในท้างกลางมีการสลายตัวคือตายในที่สุดสัตว์มนุษย์ก็ดีสัตว์ปีไรถิก็ดีในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือในที่สุดก็ตายเหมือนกันหมดวัตถุท้ายก็พังเราไม่หวังการเนเทวดาถ้าเราเราไม่หวังการมนุษย์ต่อไปอีกการเนเทวดาถ้าผมมีความสุขจริงจะสุขไม่นาน หมดบุญวาสนาบมารมีก็ต้องกลับมาใหม่เราไม่ต้องการเราต้องการนิพพานสำาหรับท่านที่ได้มโนยิทธิแล้วเอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานตอนหน้าองค์สมเด็จพระจิตตมานวันหนึ่งสักสองสามนาทีพอก่อนหลับไปครั้งหนึ่งตื่นใหม่ๆไปครั้งหนึ่งไปถึงที่นั่นตัดสินใจว่าถ้าเราตายวันนี้ขอมาที่นี่จุดเดียวคือนิพพาน ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททำอย่างนี้นั้นถนับท่านที่ได้สุขัสบ,บาสโกไม่สามารถจะปนนานิพาน์ได้ไม่สามารถจะเห็นนิพาน์ได้ก็ทรงกําลังใจตั้งใจว่าถ้าตายเมื่อไรขอปนนานิพาน์เมื่อนั้นตั้งใจอย่างนี้ก่อนหลับหน่อยหนึ่งตื่นแล้วสักหน่อยหนึ่งทำอย่างนี้ทุกวันบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเรื่องปานิพันธ์เป็นของไม่ยากสําหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท วันไหนป่วยไข้ไั่นสบ,บายถ้าจะตายวันไหนวันนั้นท่านจะเป็นพระอรหันต์ก่อนแล้วก็ปานิพานถ้าไม่ได้อารหันต์ในชาตินี้ตายเป็นเทวดาหรือผมอะไรเวลานั้นได้ฟังเทศเจ้าองค์สุนพระจอมไตรประมาสันดาคือพระสีอานเพียงจบเดียวจะเป็นอารหันต์ปานิพานทันทีอรหันรรดาท่านพุทธบริษัทกันหลายเวลาน,นี้ก็หมดเวลาแล้ว ขอสาว่าอกงสมเด็จพระบัณฑิตแก้วตั้งกายให้ตรงตำรงมงจิตให้มันกำหนดรู้หลงไม่ใจเราออกใช้คําเบานาและพิจารณาตามอัธยาใสายเชง่ว่าจยังได้สัญญาณบอกนินสัญญาณบอกหเวลาสำหรับเวลา้นะีจะตั้งอะไงวมาให้บรรดาพุทธบริษัทปฏิบัติเพียงแค่30นาทีพอถึงเวลา30มสนาทีค่อยพระเจ้าหน้าทีู่้ควบคุมเจริญระกรรมฐาน ให้สัญญาณหมดเวลาหมดเวลาทันทีตอนนี้ไปเขาบรรดาท่านพุทรบริสัท้์หลายเริ่มปฏิบัติได้